สวัสดีครับผมขอกระซิบนิดนึงครับใครนะครับพนักงานรายวันหรือวีได้แค่10,000เดียวอยากได้รถนะครับ ผ่อนแค่ 3,000 วันละ100ต้องคันนี้ครับคันนี้เป็นนิสสันนะครับผมอเมร่านะครับผมตัวนี้ขวยโคตรชุดแต่งมาพร้อมคือขับเนี่ยหล่อแน่นอนมาพร้อมล้อแม็กยังไม่จบคันนี้ไฟฟ้าทั้งคันความสวยงามสีขาวบอกได้เลยว่าส่งประกวดยังไม่จบเรามาดูกันรอบๆคันก่อนดีกว่าคันนี้นะครับนอกจากแต่งมาเต็มแล้วเนี่ยสัญญาณถอยมีมาพร้อมเลยมีกล้องหลังมาด้วย มาดูภายในดีกว่ากว้างขนาดไหน นี่ครับกว้างขวาง ล้ออะไหล่แม่ลงแม่แรงครบหมดและสภาพน้องเขาเนี่ย นี่ครับ ไม่เคยแกะไม่เคยแงะตะเข็บต่างๆอยู่ครบหมดและผมทำโปรโมชั่นราคาอยู่แค่ 159,000 ดูรถดูอยู่รถมือหนึ่งที่ 149,000 พร้อมโปรฟรีดาวน์พนักงานรายวันรายวีครายได้แค่10,000เดียวออกได้แล้วใครหารถที่ต้องการนะผ่อนเบาๆนะครับในตลาดมีไม่เยอะ คันนี้เลยปะดูต่อเลยครับ มาดูครับว่าสภาพว่าบอดี้สวยนะครับมาดูเครื่องดีกว่าเครื่อง 1,200 เปลี่ยนน้ำมันไม่พอ บอกได้เลยว่าแรงด้วย ใครหารถกลับต่างจังหวัดนะครับคันนี้ผมว่าได้เลยตอบโจทย์ ตอบโจทย์ทั้งราคาตอบโจทย์ทั้งความคุ้มค่า โอ้ดีครับนี่ฮะ สภาพน้องเขาสวยขนาดนี้ถ้ามีชนหนักน้ำท่วมเอามาคืนทุกกรณี ตาดูแบบ โอ้โห คือ รถ 1,200นะครับน้ำมันเติม E91 ก็ได้20ก็ได้95ก็ได้ คุ้มมากปะดูภายในดีกว่า มาดูกัน คันนี้เซ็นทรัลไฟฟ้านะครับเบาะหนังนะครับมาพร้อมเลย ความปลอดภัยเอ้ยรถเล็กจะมีไหม Airbag ABS พร้อมนี่ครับกล้องมีกล้องหลัง สบายกล้องหน้ามี เยี่ยมเฉียบ กว้างกว่าที่ผมคิดไว้เยอะหัวไม่ติดนั่งสบายมากนั่งหลังดูดีกว่าคือนั่งหน้าก็สบายฮะนั่งหลังผมว่าก็สบายโคตร นี่ครับกว้างขนาดนี้ มั่นใจ NISSAN ALMERA ปี 14 นะครับผมรถบ้านแท้ๆซื้อสดไม่มีแวตฟรีดาวด้วยพนักงานรายวันรายได้แค่10,000เดียวออกได้ผ่อนแค่ 3,000 บ้าไปแล้วถ้าชอบคลิปนี้อยากกดไลค์กดแชร์ผมนี้นะกดติดตามไว้นะครับเพื่อพลาดคลิปต่อไปรถผลจอมสุมวลสีขาวบาน3ตีกระซอยรามคำแหง159/1เปิดตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็นนะครับคลิปหน้าเจอใหม่นะครับสวัสดีครับ